เราจะมาตามตำนานของบุรุษผู้วางรากฐานเมืองนคร
ศรีธรรมราช เมืองประวัติศาสตร์ที่ยืนยงมากว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี พระเจ้าศรีธรรมโศกราชทรงสร้างเมืองนครศรีธรรมราชขึ้น พร้อมกับก่อสร้างเจดีย์ขึ้นใหม่ จนต่อมาพัฒนากลายมาเป็นวัดพระมหาธาตุมาจนถึงปัจจุบัน กษัตริย์ผู้ครองเมือง และเป็นผู้ประดิษฐานพระบรมธาตุเจดีย์ ย้อนกลับไปหลายร้อยปีก่อน เมืองตามพะลิงเป็นเมืองโบราณริมทะเล พระเจ้าศรีธรรมโศกราชเสด็จขึ้นครองราชย์และทรงเป็นกษัตริย์ผู้มีเมตตา ชาวบ้านเล่าว่าพระองค์เป็นคนสงบ สุขุม ซื่อสัตย์และยึดมั่นในหลักธรรม ตามตำนานปาฏิหาริย์ที่เล่าขาน มีหลายครั้งที่คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า ในคืนที่บ้านเมืองมีเหตุใหญ่ เหตุโรคระบาด ไฟไหม้ หรือภัยสงคราม จะมีแสงสีทอง ปรากฏรอบองค์พระธาตุเหมือนมีพลังบางอย่างปกป้องเมืองไว้ ผู้คนเชื่อกันว่านั่นคือดวงบารมีของพระเจ้าศรีธรรมโศกราช ที่ยังคงเฝ้ามองเมืองของพระองค์อยู่